ครับก็หลายคนคงเจอปัญหาที่ว่าแอปเป๋าตังไม่สามารถเข้าใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นพอกดเข้าไปปุ๊บเด้งออกปุ๊บ บางครั้งก็บอกให้อัปเดต แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปอัปเดตที่ไหน วันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆในการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับสำหรับใครนะครับถ้ารู้แล้วว่าวิธีการอัปเดตมันเป็นยังไงนั้น สามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะฮะถ้ายังไม่ทราบว่าจะอัปเดตยังไงนั้น เดี๋ยวคลิปนี้ผมมีคำตอบมาให้กับเพื่อนๆนะครับตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป ครับก็เบื้องต้นนะฮะเนาะก็ให้เพื่อนๆนะครับหยิบมือถือของเพื่อนๆมาเลยนะครับของผมเนี่ยมันจะเป็น มือถือ ของ Android นะครับแต่ว่าถ้าใครเป็น iOS ก็จะเข้าคล้ายๆกันนะครับ Android เนี่ยเขาจะเข้าไปใน Play Store นะครับตรงนี้นะฮะอย่างหน้าจอที่มือถือที่ผมขึ้นให้บนจอเลยนะครับเพื่อนๆสามารถหาแอปที่ชื่อว่า Play Store ได้เลยถ้าเป็น iOS นะครับต้องเลือกคำว่า App Store นะฮะ กดเข้าไปได้เลยนะฮะ แล้วก็นะครับในช่องค้นหาด้านบนนะครับให้เพื่อนๆเนาะพิมพ์คำว่า เป๋าตังแบบนี้ขึ้นได้เลยนะครับ เป๋าตังแบบนี้ขึ้นได้เลยนะมันก็จะขึ้นแอปพลิเคชันเป๋าตังของเราเข้ามาให้นะฮะพอเพื่อนๆกดเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ย มันก็จะเข้ามาในแอปเป๋าตังนะฮะถ้าใครนะครับต่ำกว่าเวอร์ชัน 11.5.0 นะครับมันจะขึ้นหน้านี้ว่าให้อัปเดตที่เป็นปุ่มสีเขียวๆนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยกดอัปเดตไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้านะครับของผมก็ถ้ากดเปิดปุ๊บมันก็จะเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังทันทีเลยนะครับแต่ว่าของใครนะครับถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าอัปเดตให้เพื่อนๆกดอัปเดตเข้าไปได้เลยนะครับแต่ว่าข้อแนะนำก่อนที่เพื่อนๆจะอัปเดตนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราอัปเดตผ่านสัญญาณ 4G 5G ในมือถือของเพื่อนๆเนี่ยมันอาจจะช้าก็ได้นะครับเพราะว่าแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับว่าตอนนี้มันเชื่อมสัญญาณ 4G 5G หรือว่าสัญญาณ Wi-Fi อยู่นะครับอ๋อง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นมือถือ Android นะครับถ้าไม่ลากจากด้านล่างขึ้นก็ลากจากด้านบนลงมี2อันแค่นั้นนะครับอันไหนก็ได้นะฮะแล้วแต่เพราะว่ามือถือแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะฮะก็อย่างของผมเนี่ยเลื่อนจากด้านบนลงมาสังเกตได้ง่ายๆเลยก็คือด้านบนนะครับจะมีรูป Wi-Fi กับรูปสัญญาณ 4G 5G นะฮะถ้า Wi-Fi สีเขียวก็แสดงว่าเชื่อม Wi-Fi อยู่แต่ว่าถ้าเป็นอินเทอร์เน็ต ที่เป็น มือถือสีเขียวก็แสดงว่าเชื่อมสัญญาณมือถือ 4G 5G ของเพื่อนๆอยู่แค่นั้นแหละครับแต่ว่าถ้าจะให้เร็วนะครับผมแนะนำให้เชื่อมสัญญาณ Wi-Fi เนาะก็แค่ถ้าใครไม่ได้เปิด Wi-Fi ก็กดเปิด Wi-Fi แล้วก็เชื่อมสัญญาณ Wi-Fi ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ทำงานหรือที่ไหนก็ได้ที่มี Wi-Fi นะครับได้หมดเนาะขอให้มันเป็นสัญญาณ Wi-Fi แค่นั้นนะครับทำไมผมถึงแนะนำให้เพื่อนๆใช้สัญญาณ Wi-Fi ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเร็วมันแรงกว่านะครับบางครั้งเนี่ยเราอัปเดตผ่านสัญญาณ 4G 5G เนี่ยมันใช้เวลานานแต่ว่าถ้าเราอัปเดตผ่านสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยแป๊บเดียวนะครับไม่ถึงนาทีก็เรียบร้อยแล้วนะครับพอเรา อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะให้เราติดตั้ง นะครับ เดี๋ยวก่อนผมเข้ามาหน้าแอปเป๋าตังก่อนนะฮะ นี่ ถ้าเรากดอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอติดตั้งแค่นั้นนะครับ แล้วมันก็จะขึ้น หน้านี้ให้เหมือนกับหน้าจอของผมเลยนะครับ มันจะขึ้นคำว่าเปิดให้ ข้อนี้แสดงว่าอัปเดตเรียบร้อยแล้วเป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดเปิดแบบนี้เข้าไปได้เลยนะฮะเนาะก็มันก็จะลิงก์เข้ามาในแอปเป๋าตังในเครื่องของเพื่อนๆให้ แสดงว่าแบบนี้เข้าใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆนะฮะที่ผมไม่แนะนำให้กับเพื่อนๆเนาะบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยจากที่ไหน เพราะว่าเวลาเรากดเข้าไปในแอปเป๋าตังเนี่ยมันไม่ขึ้นให้อัปเดตให้ หรือว่ามันไม่มีปุ่มให้อัปเดตให้นะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยที่ผมกดเข้าไปอัปเดตในแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยมันเด้งขึ้นมาว่าจาก 11.4 ให้อัปเดตเป็น 11.5 นะครับ มันมีเด้งขึ้นให้แต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่มีเนาะ ถ้าไม่มีก็สามารถทำตามวิธีที่ผมบอกนี้ได้นะครับ ไม่ว่ามันจะอัพเป็นเวอร์ชันไหนนะครับทำตามวิธีของผมเนี่ยรับรองอัปเดตได้ 100% ชัวร์แน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะฮะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ผมจะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตกับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับบ๊ายบาย